สอนวิธีการกางและพับ Dahon Boardwalk เริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ จะแนะนำว่าให้มาตรงปลายล้อทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จับมันแยกออกจากกัน มันจะมีแม่เหล็กดูดกันอยู่เนาะปึ๊บ หลังจากนั้นก็กางออกได้เลยนะครับ แบบนี้ปึ๊บ บานพับกลางเราจะทำให้มันแนบสนิทกันนะครับ จากนั้นก็บีบตัว บานล็อก ปึ๊บล็อกอย่างนี้แล้ว safety สีดำลงมา หลังจากนั้นเราก็ตั้งขาตั้งไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นตัวประคองตัวรถ จากนั้นนะครับก็เอาคอขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็พอตัวนี้มันแนบสนิทกันแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาบานพับตัวนี้ ล็อกขึ้นมาได้เลย หลังจากนั้นเราก็มาปรับความสูงเอาอีกทีนะครับ ว่าเวลาขี่เราขี่สูงเท่าไหร่นะครับ โดยที่ตัวคอตัวนี้เขาก็จะมี limit อยู่เนาะว่าห้ามสูงเกินขีดตัวนี้ เราก็จะปรับลงไปปึ๊บ อาจจะขี่ประมาณนี้ แล้วก็ปรับองศาของตัวเบรกนะครับ ตามที่เราถนัดในการขับขี่เลย หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาเบาะขึ้นนะครับก็ปลดแล้วก็เอาเบาะขึ้นตามความสูงของเรา แล้วก็ล็อกเอาไว้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็กางบันไดออก ก็เรียบร้อยครับ พร้อมปั่นแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการพับ จริงๆก็เป็นการทำย้อนขั้นตอนกันละครับ เริ่มแรกสุดเราจะตั้งขาบันไดขาปั่นด้านซ้ายนะครับ มาด้านหน้าอาจจะเฉียงลงเล็กน้อยนี่ประมาณนี้ จากนั้นก็ทำการพับตัวบันไดพับทั้ง2ด้านนะครับตัว Boardwalk ตัวนี้เป็นบันไดแบบสปริงเนาะเราจะดันปลายเข้า แล้วก็หักปึ๊บอย่างนี้ทั้ง2ด้านเลย หลังจากนั้นเราจะเอาตัวเบาะตัวนี้ครับลง นี่เราจะปรับปุ๊บลงให้สุดเลย เพื่อให้เป็นตัวตั้งกับพื้น แล้วก็พอลงสุดแล้วผมจะแนะนำว่าให้เอาตัวหน้าเบาะเฉียงไปทางซ้ายเล็กน้อยแบบนี้นะครับ แล้วค่อยล็อก หลังจากนั้นเรามาปรับองศาของตัวแฮนด์ด้านบนตัวนี้กันนะครับ องศาของแฮนด์นะครับ Boardwalk D8 เนี่ยให้เราปรับประมาณนี้มีความเฉียงขึ้นชี้ไปด้านหน้าเล็กน้อยประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นให้เราปรับความสูงของตัวคอนะครับสองชั้นเนี่ยยืดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยตัว Dahon นะครับเขาจะมีเหมือนกับเป็นจุดบอกไว้ว่าเวลาพับให้พับยืดคอมาให้ถึงจุดบริเวณตรงนี้ครับแต่ว่าตัวจุดเนี่ยต้องบอกว่าบางรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำมาพอดีเนาะอย่าง Boardwalk ตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมลองดูแล้วถ้าอยากให้พับให้มันพอดีแนะนำว่าให้เอาขึ้นสูงกว่าจุดสักเล็กน้อยนะครับประมาณนี้เราล็อกไว้ หลังจากนั้นเราก็พับคอลงตัวบานพับคอนะครับก็จะมี safety สีแดงอยู่นะครับเวลาเราจะพับคอนะครับก็ให้บีบกดตัวสีแดงตัวนี้ค้างไว้นะครับแล้วก็พับบานตัวนี้นะครับลงมาด้านล่าง จากนั้นเราก็ทำการพับคอลง ปึ๊บอย่างนี้นะครับ จุดพับกลางเราเอาตัว safety สีดำนะครับหงายขึ้นงัดบานพับจากนั้นก็เอาขาตั้งขึ้นนะครับ แล้วก็จับหักพับครึ่งได้เลย แล้วก็มันจะมีแม่เหล็กอยู่นะครับเราก็จัดสายเล็กน้อยแล้วก็เอาแม่เหล็กให้มันดูดกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการพับเจ้า Dahon Boardwalk ตัวนี้